บี เอ็น พี สวัสดีครับ วันนี้ ติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ commuter สีบรอนซ์ สวยๆ เนียนๆครับผม เป็นงานพลาสติก ABS ครับ ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ เบรกหรี่ วันนี้จัดไป แปด ชุดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า ครับ นี่งานพลาสติก ABS ครับ สวยๆ อย่างนี้เลย สนใจสอบถามได้ครับ บี เอ็น พี สวัสดีครับ